เขาตกปลา กินข้าวปลากินข้าวปลา เศรษฐกิจพอ ตกบ่ได้ก็สิมาเอานี่นะครับนี่ <laughs> มาเกี่ยวข้าวครับมื้อนี้ บรรยากาศ การเกี่ยวข้าว มากินข้าวปลาครับมื้อนี้ กำลังเกี่ยวข้าวพอดี ข้าวภาคกลางนี่ครับ <coughs> งามครับ ผมสิพาไปเบิ่ง เขาเลี้ยงปลาทางพู้นครับ ภูเขางามครับ วันหยุดครับผมบ่ได้ไปไสครับ เข้าป่าอีกแล้ว มาตกปลาครับ ผมก็เลยมาเบิ่งเขาเลี้ยงปลา นี่ครับทางนี้เป็นหม้องตกปลาครับ บ่อธรรมชาติ ผมมีเวียก <laughs> ถึงแล้ว นี่ครับ เศรษฐกิจพอเพียงของแท้ครับ ปลูกหมดซุแนวครับนี่ เราจะพามาดู วิธีการทำเศรษฐกิจพอเพียงครับ ก็ขุดร่องตรงกลางครับ แล้วก็ข้างบนก็ปลูกของกินครับ มีข้าวโพดพร้อม โอ้ คันนี้ขอเจ้าของเขาอยู่ครับ เขาสิบอกว่าปืนยิงเอาครับนี่ สิว่ามาลักปลาเขาเด้นี่ เบิ่งเพิ่นเลี้ยงปลาหยังครับนี่ โอ้ ปลาแบบหลายครับผม ปลาอิหยัง น่าเป็นปลาดุกครับ ทางบนมี ข้าวโพด กล้วย มีที่ส่ำนี้ก็เหลือกินแล้วครับ อันนี้น่าจะเป็นปลาใหญ่ครับ มันบ่ค่อยขึ้น ฝั่งทางนี้ ทางพู้นเป็นอ้อยครับ อ้อยตะไคร้ อันนี้อาจจะเป็นเพิ่งปลูกครับเนี่ย ปลาป่อนป๊อกแป๊บป๊อกแป๊บ นี่นะครับ พอเพียงของแท้ พู้นทางพู้นบักม่วงครับทางพู้น สวนบักม่วง โอ้เป็นหน่วยแล้วครับนี่ เอิ้นบักหยังวะนี่วะ โอ้ยสวนมะพร้าวครับที่ทางพี่ สวนมะพร้าวแล้วก็ สระบัว ทางนี้จะเป็น เฮ็ดนาครับ แบ่งพื้นที่ไปเฮ็ด เกษตร ส่วนหนึ่งครับนี่ สุดยอดเลยครับ ผมตกปลาบ่ได้ผมก็เลยมา <laughs> หาถ่าย คลิปลงครับ ปลาหลายครับ ตกบ่ได้ก็สิมาเอานี่นะครับนี่ <laughs> สวยงามเลยทีเดียว เพิ่นอยู่ใกล้น้ำครับ เพิ่นได้เฮ็ดได้ครับ นี่ครับ น้ำมีตลอดครับ อุดมสมบูรณ์ มันมีแหล่งน้ำมันก็เลยเฮ็ดได้ทุกแนวทุกอย่างครับ ปลูกข้าวได้ ตลอดปีครับ ปลูกได้ทุกฤดูกาล กำลังเกี่ยวอยู่ครับทางพุ่น โอเคครับ ขออนุญาตกินข้าวครับดิ กินข้าว กินข้าวปลากินข้าวปลา ตกปลาได้กินปลาหมึกว่ะ